มันลบหลู่เจ้าแม่กวนอิมฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันซักฆ่ามัน เออ กินปีศาจได้อย่างอร่อยศรัทธาแต่กลับรับมือมนุษย์ไม่ได้เนี่ยนะ งอ ตอนแรกเจ้าไม่ช่วยข้าก็ไม่เป็นไร แต่ข้าอุตส่าห์หนีออกมาได้แท้ๆมึงไม่เอามือไปรับกูแต่มึงเอาเสือก เอาตีนมาให้กูเนี่ยนะไอ้ลิงเวนไอ้ชั่ว เจ้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม ว่าคนพวกนี้โดนพระที่วัดหลอกมาขุดทองนะ หลอกอ่ะ พวกมันยิงยอมมาเองทั้งนั้นนะมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ฝากว่าความหวังไว้กับเทพเซียนที่แสนเน่าเฟะพวกนั้นนะ ใช่ ไม่นะไม่ เป็นรายงานที่แค่สามปีความฝันของเราก็จะได้สมหวังแล้วยังขาดอีกแค่เดือนเดียว ถ้าจะแม่ก็เด่นถ้าจะไม่กดพวกเราเลยนะครับพังหมดแล้วเรื่องทุกอย่างมันพังหมดแล้ว เอ้ย เวลาคนเป็นบ้าขึ้นมาเนี่ยหน้าตามันจะน่ารังเกียจเหมือนกันเลยสินะ เออเออความฝันของข้าจะได้เป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งในพิภพของข้าจะเป็นจริงแล้ว ข้าขอแข่งกันให้ได้ให้ข้าได้เป็นกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
วายข้าเกิด อ่าวายข้าจะได้มีสามีสิบสองคนแล้วสินะ
เฮีย มีพระไตรปิฎกอยู่ทางดินแดนตะวันตก พระเจ้าต้องให้ผู้มีบุญวาสนา เพนเชิญมา หากเชิญสำเร็จแล้ว ผู้คนในแผ่นดินจะสมหวังในทุกเรื่องที่ขอ และสมัยถังก็จะกลายเป็นอาณาจักรที่ไม่มีวันล่มสลาย โอ้พระเจ้าช่วย นี่ข้ามาในมิติแปลกๆอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้จริงเหรอท่าน กวนอินหากอัญเชิญพระไตรปิฎกสำเร็จแล้วข้าจะได้เป็นอมตะกันเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
บ้าไปแล้ว นี่พวกเขาเชื่อเหรอคนสมัยนี้สมองมีปัญหากันหมดเลยหรือไงอ่ะ
เออน่าถ้าเจ้าฉลาดนักแล้วก็รีบๆรับภารกิจแล้วออกเดินทางได้แล้วรอดูว่าเจ้าจะรอดอีกสักกี่ตอน
เฮ้ยมีพระองค์ไหนจะยอมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกบ้างหรือไม่อ่ะ ไม่มีหรอกมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่ยอมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากท่านไอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ท่านทุกท่านครับ พระถังยอมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกให้พวกเราแล้ว เพื่อให้ทุกคนได้สมหวังเกิดสมความปรารถนาเพื่อให้สมัยถังของเรายังดงยังดำรงอยู่ ถ้าทุกอย่างฝากไว้ที่ท่านแล้ว เรื่องนี้ต้องทำให้สำเร็จเท่านั้น ทุกอย่าง อ่า
อ๋อท่านอย่าทำให้พวกเราผิดหวัง พระทางเอาท่านทาง คนพวกนี้บ้าจริงๆด้วยฮะ นี่หงอคง ช่วยอะไรหน่อยสิ เออเออเออพวกมันหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ อามิตรพุทธบุตดาเบสท่านกวนอินท่านจุติลงมาแล้วท่านกวนอินคนทองมาได้เยอะที่สุดเลยเห็นไหมสุดยอดไปเลย ไอ้ข้ามาก่อนนะเว้ย ความปรารถนาของพระเจ้า คือสิ่งใดกันมีเมียสามร้อยสิบห้าคนอยากเป็นฮ่องเต้ อยากใช้จอบทองคนเด่น ข้าอยากเป็นฮ่องเต้ข้าจะได้มีเนื้อกินทุกวันเลย ข้าไม่โลภขนาดนั้นหรอกขอแค่เก็บเงินได้วันละ กระสอบก็พอแล้ว นะนะนี่มันอะไรกันฟะเนี่ย ฮะอ่าฮะ ข้าได้รับรู้ความปรารถนาของพวกเจ้าแล้วหากพวกเจ้าอยากสมหวังอันดับแรกพวกเจ้าต้องขจัดกิเลสหลายๆเส้นที่อยู่บนหัวของพวกเจ้า ออกก่อนสิ เออดูเหมือนว่าเจ้านี่แค่เรื่องที่ตัวเองหัวโล้นมากเลยแหละนะ เลยคิดจะให้คนอื่นหัวโล้นด้วยหรือไงวะเนี่ย อ่า <laughs> ได้เวลาเอาคืนของข้าแล้ว สุดท้าย พวกเจ้าต้องแสดงความ เคารพต่อเทพ โดยการเต้นระบำบูชา ละละระบำบูชาเหรอ หือ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็วันนี้มาแบบกวนๆก็แล้วกันนะไม่ได้ทำคลิปอ่าภาคมังงะนาน <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ทำมานานนะ เพราะได้ว่ามีอะไรเล็กน้อยครับเกี่ยวกับบางเกี่ยวกับมังงะนี่แหละ <laughs> แล้วก็ทีนี้ก็จะมาปั่นให้ครบทุกให้ครบถึงตอนล่าสุดเลยนะเพราะว่าตอนล่าสุดตอนนี้ก็เพจเขาขยันแปลจะมาถึงตอนที่ยี่สิบสามแล้วเดี๋ยวผมจะรีบปั่นให้นะครับ ไวๆเอ่อง่ายๆครับช่วงนี้ skill มัน up ขึ้นมา skill การตัดต่อผมมัน up ขึ้นมาแล้วก็ เสร็จไวแน่ครับ ใช่ครับ skill ตัดต่อ skill ภาพผมมา ขึ้นเยอะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ โอเค บ๊ายบายครับโชคดีมีชัยปุ๊ดปุ๊ดจึกกระฉัก <laughs> ไอสัตว์กูเป็นเคียอะไรเดี๋ยวไม่พากไอไม่อ่านต่อวะ